สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราต้าเติ้ลอีกและโน้ตครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ั
ั
บ
บ เออ เออ เออแย่ละสงสัยจะเป็นโควิด
มึงติดไปแล้วไอเด็กเปรต
ผมว่าน่าจะเป็นภูมิแพ้มากกว่านะ นี่จริงๆเนี่ยพอเราสนใจกันแต่เชื้อโควิดอ่ะ เราก็ลืมเรื่องที่เป็นประเด็นยอดฮิตเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วกันไปเลยนะ
ฝุ่นเหรอ
ใช่แล้ว PM 2.5 ไง
แต่มันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอในประเทศเราอะหลังๆมีแต่รายงานว่าการเผาป่าในประเทศไทยน้อยลงเหมือนคนไทยเขาควบคุมสถานการณ์การเกิดฝุ่นจากการเผาป่าได้แล้วนะ
ถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะผิดไป ผมว่า เราอาจจะพิจารณาจากแค่ปัจจัยภายในประเทศอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ
ยังไงนะขยายความสิ
ก็มันมีสิ่งที่เรียกว่าลมอยู่ปะ อาจจะพัดฝุ่นจากประเทศอื่นมาก็ได้นะใครจะไปรู้
อ้าวอ้าวแล้วงี้เราจะต้องทนสูดฝุ่นไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ
กูรอคำถามนี้มานานมากแล้วเพื่อน เพราะงั้นหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือ คนไทยจะเอาชีวิตรอดจากฝุ่น PM 2.5 ได้จริงหรือไม่นั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเจ้า PM 2.5 กันไม่มากก็น้อยอยู่แล้ว เพราะงั้นก่อนจะไปเริ่มหัวข้อของเราเนี่ยผมจะเท้าความสั้นๆนิดนึงละกันเกี่ยวกับเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนาะ ฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นที่มีขนาดอนุภาคเล็กมากๆ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนหรือไมโครเมตร เสริมนิดนึงคำว่า PM เนี่ยย่อมาจากคำว่า particulate matters นะครับ อ่ะ ต่อ ซึ่งด้วยขนาดที่เล็กมากๆเนี่ยเราจึงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ทีนี้พอมันรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยแล้วก็มีปริมาณสูงมากๆในอากาศเนี่ยเราจึงเห็นมันในรูปแบบที่ดูคล้ายกับหมอกหรือควันนั่นเอง ฝุ่นพวกนี้มีความเป็นมลพิษสูงทำให้หลายคนรู้สึกแสบตาแสบจมูกเจ็บคอ รวมทั้งเจ้าฝุ่นนี้เองก็สามารถมีผลกระทบกับระบบทางเดินหายใจได้ด้วย นี่อาจจะเป็นผลในระยะสั้นเนาะอาจจะดูไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ แต่เมื่อเรามาพิจารณาผลกระทบในระยะยาวแล้วเนี่ยผลของมันทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดและโรคระบบหายใจและหลอดเลือดได้เลยทีเดียวนะครับ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องระวังไม่สูดดมเอาฝุ่นพวกนี้เข้าไปในร่างกายนั่นเองนะครับ
เอแล้วไอ้ฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันนะ
แล้วอะไรบ้างล่ะที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดและกระจายตัวของ PM 2.5 ซึ่งเราบอกว่าปัจจัยพวกนี้เนี่ย เราควบคุมมันไม่ได้ทั้งหมด 100% นะครับคือถ้าทำได้จริงเนี่ยผมว่าสถานการณ์ของ PM 2.5 ในบ้านเราเนี่ยจะดีกว่านี้มากเลยครับ
อ้าวแล้วอะไรบ้างล่ะที่เราควบคุมได้อะ
อย่างแรกเลยก็คือการเผาวัชพืชนั่นเองครับ ซึ่งการเผาวัชพืชนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของ PM 2.5 ในประเทศไทย และคำว่าการเผาวัชพืชนี้มันคืออะไรและมีอะไรบ้าง แน่นอนเลยครับ วัชพืชเนี่ยคือพืชที่ขึ้นมาเองได้ตามธรรมชาตินะครับ และสิ่งสำคัญเนี่ยคือมันไม่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจครับ เช่นหญ้า เช่นฟาง และใบไม้แห้ง มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่จะต้องการกำจัดมันเนี่ยเลือกใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพและสบายต่อตัวเองมากที่สุด นั่นก็คือการเผานั่นเอง แต่ก็เพราะมันอยู่ภายใต้กิจกรรมของมนุษย์ครับ การควบคุมหรือลดพฤติกรรมการเผาวัชพืชนี้เนี่ยสามารถเป็นไปได้ด้วยวิธีการกำจัดวัชพืชแบบอื่น นอกจากการเผาที่สามารถทำได้โดยไม่กระทบสิ่งแวดล้อม และมีสารเคมีตกค้างครับ เช่นการฉีดพ่นน้ำส้มสายชู น้ำร้อน เบกกิ้งโซดาไปที่วัชพืชเหล่านั้น แล้วก็การคลุมดินปิดแสงที่ทำให้วัชพืชเนี่ยหมดโอกาสการเจริญเติบโตได้ แน่นอนครับวิธีพวกนี้เนี่ยมันสามารถค้นหาได้ตามเว็บไซต์ทั่วๆไปอยู่แล้ว แต่คนจะนำมาใช้กันหรือเปล่า มันขึ้นกับว่ากลุ่มคนที่เผาวัชพืชนั้นเนี่ย ทราบและเข้าใจถึงผลกระทบของการเผาวัชพืชพวกนี้หรือเปล่า ว่าพอมันทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย สิ่งแวดล้อมนั้นก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วก็จะทำร้ายคุณเนี่ยในรูปแบบของฝุ่น PM 2.5 อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยอีกอย่างที่เราสามารถทำได้คือการให้ความรู้เกี่ยวกับการเผาวัชพืชและ PM 2.5 ให้กับคนพวกนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะผ่านงานของหน่วยงานรัฐ งานจิตอาสาของภาคเอกชน หรือการทำสื่อเพื่อส่งสารไปให้พวกเขาให้ได้ ไม่ว่าจะทางออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตาม ซึ่งในปัจจุบันนะครับการเข้าถึงเทคโนโลยีและสื่อเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุม และเข้าถึงคนมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook การทำพอดแคสต์ หรือกระทู้ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้โดยกลุ่มคนพวกนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่เข้าหากลุ่มคนพวกนี้เนี่ย ต่อให้ประเทศเรามีวิธีกำจัดวัชพืชที่ทดแทนการเผาได้ดี หรือทำสื่อต่างๆไว้พร้อม แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครเข้ามาดูหรือฟัง มันคงเป็นการลงทุนที่เปล่าประโยชน์ และไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแต่อย่างใดครับ
แต่ผมว่าเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งที่เราควบคุมได้อะมันก็คือฝุ่นจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสาเหตุหลักๆของฝุ่น PM 2.5 ในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน ฝุ่น PM 2.5 จากการใช้รถยนต์เนี่ยมันมาจากไหน อย่างแรกเลยก็คือมาจากท่อไอเสียของรถยนต์ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งควันจากท่อไอเสียนะครับ ตามปกติแล้วมันก็จะมีปะปนกันทั้งควันปกติที่มาจากกระบวนการเผาไหม้แบบสมบูรณ์ แล้วก็ควันดำที่มาจากการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ เจ้าควันดำนี่แหละครับ คือตัวการชั้นดีเลย เพราะว่าควันดำอ่ะมันจะมีพวกเศษฝุ่น เศษเขม่าที่เป็นอนุภาคเล็กๆเนี่ยปนออกมาด้วย และนอกจากควันไอเสียแล้วอ่ะ เจ้าฝุ่นเนี่ยมันก็ยังสามารถเกิดจากพวกเศษชิ้นส่วนยางรถยนต์ที่เสียดสีกับพื้นถนน แล้วก็พวกเศษชิ้นส่วนปฏิกูลอนุภาคเล็กๆต่างๆบนท้องถนน ในฝุ่นพวกนี้ครับมันก็จะประกอบไปด้วยพวกตะกั่ว แอมโมเนียม ซัลเฟอร์ออกไซด์ แล้วก็สารอันตรายอีกมากมาย คือถ้าเราสูดดมเข้าไปเยอะเนี่ย ก็จะส่งผลต่อร่างกายหลายอย่างเลย เพราะเจ้าเศษอนุภาคพวกนี้ครับมันมีขนาดเล็กมากๆ จนสามารถผ่านเข้าไปในถุงลมของเราได้ และทีนี้เนี่ยประเทศไทยของเราอ่ะจัดการกับฝุ่นที่เกิดจากการใช้รถยังไงบ้างล่ะ อย่างแรกเลยครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีการใช้มาตรฐาน European Emission Standard หรือเรียกสั้นๆว่ามาตรฐานยูโร ซึ่งกำหนดโดยสหภาพยุโรปเนี่ย มาใช้ในการควบคุมสารมลพิษต่างๆที่เกิดจากรถยนต์ โดยมันจะมีการแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือมาตรฐานการระบายไอเสียของรถยนต์ และมาตรฐานคุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิง ปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานยูโรเนี่ยมีตั้งแต่ 1-6 ยิ่งสูงเนี่ยก็คือยิ่งควบคุมไอเสียและคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งไทยเราอะครับอยู่ที่ยูโร 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการยกระดับมาตรฐานยูโรที่สูงขึ้นน่ะมันก็จะสามารถควบคุมควันจากท่อไอเสีย แล้วก็คุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงที่ส่งผลต่อการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ แล้วก็จะลดปัญหาฝุ่นตามมาได้เช่นกันนะครับ หรือว่ามันจะมีวิธีหนึ่งก็คือการที่เรารณรงค์แล้วก็สนับสนุนให้มีการใช้พาหนะ EV มากขึ้น สามารถช่วยลดการใช้รถยนต์ดีเซลลงได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็มีการลดภาษีนำเข้ารถ EV ลง ก็ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมา และช่วยให้คนเนี่ยเข้าถึงได้มากกว่าตอนแรกที่มันเข้ามาใหม่ๆนะครับ และวิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือ การรณรงค์สนับสนุนให้คนเนี่ยใช้รถสาธารณะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถประจำทางเนี่ยเพื่อลดการใช้งานรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็จากที่ผมเล่าไปคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วว่า จริงอยู่ที่ฝุ่นเนี่ยจากการใช้รถน่ะมันเป็นสาเหตุหลัก และในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราก็อาจจะไม่ได้มีการจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ดีไปซะทั้งหมด แต่ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่าอนาคตนะครับทุกอย่างมันอาจจะไปในทางที่ดีได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกระดับมาตรฐานยูโรให้สูงขึ้น หรือว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนการใช้รถ EV ที่มากขึ้นจากภาครัฐ และทุกวันนี้เนี่ยจุดชาร์จไฟเนี่ยก็เห็นว่ามันเริ่มมีเพิ่มขึ้นให้เห็นในหลาย ๆ จังหวัดแล้ว อนาคตอ่ะเราก็คงได้ใช้รถ EV เดินทางไปไหนมาไหนกันได้สะดวกขึ้น และสุดท้ายครับก็คือการขยายโครงสร้างการคมนาคมให้ทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถประจำทาง ที่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มขยายจุดให้บริการออกไปเรื่อยๆ อนาคตเนี่ยมันก็คงมีไปถึงทั่วทุกจังหวัดนะครับ อีกหน่อยปัญหาจากฝุ่นเนี่ยก็คงลดลงไปเรื่อยๆแหละครับผม
แต่การที่ controllable sources ลดลงนั้นน่ะยังไม่สามารถที่ทำให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้นะครับ เพราะอย่างที่อีกบอกไปนะฮะว่ามันไม่สามารถควบคุมได้นี่แหละ last boss ของปอดเรา มาดูกันดีกว่าครับว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวที่ 1 ไฟป่า ไฟป่าเนี่ยถ้าพูดถึงนี่ไม่ใช่ไฟป่าที่ชาวบ้านแอบจุดป่าเผาเพื่อหาเห็ดหาหน่อไม้นะครับตัวนั้นอาจจะเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้แต่ที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยจะเป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในธรรมชาติเนี่ยนะฮะการก่อจุดความร้อนเนี่ยหรือประกายไฟไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ มันเกิดขึ้นได้เช่นว่าฟ้าผ่ากิ่งไม้เสียดสีกันภูเขาไฟระเบิดก้อนหินกระทบกันแสงแดดตกกระทบผลึกหินแสงแดดส่องผ่านหยดน้ำปฏิกิริยาเคมีในดินป่าพรุการลุกไหม้ในตัวเองของสิ่งมีชีวิต สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนทำให้เกิดไฟป่าได้หมดเลยครับซึ่งสาเหตุไฟป่าเนี่ยมนุษย์เราไม่สามารถที่จะควบคุมให้มันไม่เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับอย่างเช่นแสงแดดส่องผ่านหยดน้ำแล้วเกิดการรวมแสงส่องลงไปใส่ใบไม้แห้งจนเกิดประกายไฟ อย่างเนี้ยสาเหตุมันคือหยดน้ำค้างไง ถ้าเราไปไล่ปัดหยดน้ำค้างทุกหยดมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไฟป่าเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่ๆและฝุ่น PM 2.5 และ PM 10 ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเรา ซึ่งสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการตั้งรับไฟป่าอย่างทันท่วงทีในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีไปไกลเกินกว่าที่ประยุทธ์จะเข้าใจได้ฮะเรามีระบบดาวเทียมที่สามารถตรวจจับแหล่งความร้อนได้นั่นหมายถึงเราสามารถที่จะรับมือกับไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่บอกไปนะฮะว่าไฟป่าพวกนี้มันไม่เลือกประเทศเกิดทุกประเทศเจอเหมือนกันหมดแต่ทำไมในบางประเทศเนี่ยเขาจึงไม่เจอปัญหาฝุ่นล่ะก็เพราะรัฐบาลเขารับมือเป็นไงไอ้ห่า
ใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อน
ก็คือปัญหาเช่นนี้ภาครัฐควรเป็นแกนหลักที่ออกมารับมือไม่ใช่ให้เกิดการจัดตั้งองค์กรเล็กๆหรือกำลังพลเล็กๆของพี่ๆป่าไม้มาดูแลภายในระดับประเทศแต่ให้คนกลุ่มเล็กมาดูแลมันใช่หรือไง โอเคกลับมาก่อน ตัวที่2นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นปัจจัยที่หนักที่สุดและยากที่จะแก้ไขมากที่สุดนั่นก็คือการจัดการมลพิษทางอากาศของประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้ผมขอไม่เจาะจงว่าเป็นประเทศไหนนะครับแต่ก็เพื่อนบ้านนะครับไม่น่าเดายากอะไร ผมบอกเลยนะว่าตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นของสังคมประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาการจัดการมลพิษได้ดีมากแล้วครับตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผาเศษผลผลิตทางเกษตรกรรมของชาวนาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จากแผนที่ความร้อนประเทศไทยในฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยจุดความร้อนที่เกิดขึ้นจากการเผาลดลง ผมบอกได้นะฮะว่าลดลงได้ประมาณ 70% หนึ่งก็คือชาวนาเขาได้รับความรู้ในการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องมากขึ้นและมีองค์กรต่างๆเฝ้าระวังการเผามากขึ้นขอบคุณมากๆนะครับที่มองเห็นปัญหาส่วนรวม เอ๊ะ แล้วทำไมฝุ่น PM 2.5 ยังวนเวียนอยู่ได้ล่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ เพื่อนบ้านที่น่ารัก เราหยุดแล้ว แต่เขายังไม่หยุด ในแผนที่ความร้อนเนี่ย เพื่อนบ้านในแนวขนาบข้างของเรายังเผาป่าเผานากันอย่างสนุกสนานเลย แล้วไม่มีทีท่าว่าจะลดการเผาแม้แต่น้อยนะฮะ หนำซ้ำต้องขอบคุณกระแสลมสุดจ้าบของบ้านเรานะครับ ที่พัดจากเหนือลงใต้ จึงหอบฝุ่นที่เพื่อนบ้านที่น่ารักเผามาให้เรา เราก็เลยยังต้องสูดดมควันอย่างนี้อยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ <laughs> ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ประเทศเชียงใหม่ จากข่าวในทุกๆปี เราจะเห็นได้ว่าประเทศเชียงใหม่เนี่ยเป็นประเทศที่เจอปัญหาฝุ่นหนักมากๆ เหตุผลที่ทำให้เชียงใหม่เป็นจำเลยปัญหาฝุ่น ก็เพราะว่าภูมิภาคเชียงใหม่เนี่ยมีลักษณะเป็นแอ่ง เมื่อมีก้อนฝุ่นลอยมา มันจะติดลมอากาศอยู่เหนือเมือง ทำให้ฝุ่นถูกพัดออกไปได้ยากมากๆ ต่อให้มีการเผาไม่มาก ฝุ่นที่มีไม่มากเนี่ยก็จะสะสมสะสมเรื่อยๆ จนกว่าจะมีลมลูกใหญ่ๆพัดออกไป แล้วแก้ได้ไหม แน่นอนครับ แก้ได้อยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือการเจรจากันระหว่างสถานทูตและออกมาตรการระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหา เห็นไหมครับว่าเราต้องพึ่งใคร พึ่งรัฐบาลนั่นเอง รัฐบาลไม่หายหัวไปไหน มองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีค่ามากกว่าสุขภาพปอดของประชาชนในประเทศตัวเอง จะเอาอะไรเจริญไอ้ห่า
อืมทำไมมันเดือดจังวะ
เดือดดิวะ มันไม่ใช่เรื่องที่คนไทยต้องมาเสียสุขภาพเพราะการบริหารงานห่วยๆของรัฐบาลหรอวะ ผมขอสรุปแบบเดือดๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่มีทางที่จะรอดพ้นจากมลพิษทางอากาศ PM 2.5 อย่างแน่นอน ตราบใดที่รัฐบาลแม่งยังมองไม่เห็นหัวคนที่เสียภาษีให้พวกแม่งดูแลประเทศ ก็ดมฝุ่นตายห่ากันไปนี่แหละ ภาครัฐระดับเล็กดูแลกันไป ประชาชนก็เปิดเครื่องฟอกอากาศกันไป แต่รัฐบาลใหญ่แม่งทำอะไรไม่ได้หรอก นอนกินภาษีไปวันๆตายไปพร้อมๆกันนี่แหละ เดือดโว้ย
เดือดเดือดมากนะครับ พอดีกว่า เดี๋ยวมันจะหัวร้อนไปมากกว่านี้ แล้วสรุปแล้วเนี่ยคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยจะรอดไหมครับทิมมี่ขอคำตอบแบบชัดๆอีกรอบนะครับ
ไม่รอดหรอกโว้ยตายห่าแน่นอน
เยี่ยมไปเลยครับ ผมว่าคุณผู้ฟังก็คงได้เกร็ดความรู้ไปอย่างมากมาย รวมถึงได้เห็นคนแถวนี้หัวร้อนปุดๆไปแล้วนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอละกันสำหรับเรื่องนี้ งั้น It's a Myth ใน EP นี้ก็ขอลาไปก่อน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ